หมดค่ากันหรือเปล่า <coughs> ไปดูสิพรุ่งนี้เฉลยแล้ว เหลือไว้สักคำได้ไหมคำว่า อะไร อันฟอร์ ก่อนคนแบบฉันหิวอ๋อ พี่บี
ใครเรียก
พี่บีสวัสดีครับไม่พี่บี เห็นหนูไหมจ๋า เห็นหนูไหมจ้าพี่เห็นจ้า ทำไมหมวด หิวเลย ไม่มีใครเรียกเราบอสแล้วมีแต่คนเรียกเราหมวด พี่บอสจบหลงกลิ่นจันทร์ แล้วมีเรื่องอะไรต่อฮะ มีเรื่อง25ครับ ถึงแล้วคิดถึงเหมือนกัน นี่ตาเราจริงๆไม่ได้เล็กขนาดนี้นะเห็นนะ เนี่ยไม่งั้นตาเล็กขนาดดูดิ <laughs> ตาเล็กปะ จริงๆตาเป็นอย่างนี้ พี่บอลหล่อมากครับสวัสดีครับอายุ27ครับผมอายุเท่าไหร่อายุ27แต่ใบหน้าเนี่ย มาไป35อยากเห็นพี่ไตร ไลน์กับบอสไลฟ์เหรอไลฟ์กับพี่บอสเหรอ น่ารักอีกนิ้วสวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครอยากฟอร์ใครอยากคุยกับเราเนี่ย คุยด้วยก็ได้ใครเนี่ย ฮัลโหล
ดาราก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุยกันเลยมา <laughs> อ้าว <laughs> เขินใช่ไหมเนี่ยนี่ผมคุยมั่วเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
อย่านะ
ไม่ได้ตั้งตัวเลย
ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันครับ ใครไม่รู้เนี่ยครับเรา โอ้โห เดินอยู่ตรงบ้านด้วยครับเนี่ย
หยุดเดินก่อน
ดูเดินก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ดูหลงกลิ่นจันทร์บ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ดูค่ะ
โอ้ยจริงเหรอครับ คิดว่าใครเป็นฆาตกรครับ
ไม่รู้สิคะ
<laughs> โอ้ยช่วงกิน
ดูแต่พี่หล่อจัง
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะคุยอะไร
พี่กินอะไรอยู่คะ
<laughs> กินอะไรอยู่ ผมกินสุกี้แห้งครับ
อายนั้นเนี่ย
อายนะเนี่ยโอ้โห โอ้โหแหวนสวยมากเลยครับ ครับ
คุณแม่ซื้อให้ค่ะ
โอ้ยครับผม เห็นไหมนี่เขาบอกผมเป็นฆาตกรผมฆาตกรจะมาคุยกับคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
ฆาตกรอะไรหล่อขนาดนี้
โอ้โหฆาตกรอะไรหล่อขนาดนี้โอ้โหขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับคิวต่อไปได้ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะ ครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะขัอบ
คร บสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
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 เออ เหมือนรายการเรียลิตี้เนาะ อะไรใครบอกลืมตาด้วยผมลืมตาแล้วนะ ลืมตาแล้ว ลืมตาแล้วนี้ มีคำขอมา จาก ใครเนี่ย ผมคุยมั่วแล้วนะ <laughs> ใครครับเนี่ยเอ้า
อ๋อไม่คิดว่าพี่ จะรับด้วย
ใช่ไหม
อืม
<laughs> แล้วทำไมขึ้นมาทีสองคนเลยอะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ถามสารทุกข์สุขดิบเลยครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เด็กมีปัญหาหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยว บอกทีมงานก่อนนะครับสัญญาณขัดข้องครับทีมงาน
น้องต้องเปลี่ยนเน็ตก่อน
น้องครับฮัลโหลครับ ครับผมตอนนี้ฝั่งนั้นติดพายุอยู่หรือเปล่าฮะ
สวัสดีค่ะ
ติดพายุอยู่หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะพี่บอส
โอ้โหสัญญาณเพิ่งไปถึงนะครับเนี่ย ได้ยิน
ที่บ้านฝนตกค่ะตอนนี้
อ๋อฝนตกเหรออืม
ใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
อยู่อุบลค่ะ
โอ้ยอุบลฝนตกนะครับ โอ้ย
ใช่ค่ะพายุเข้า
โอ้ยระวังตัวนะครับอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนี่แสดงว่าเพิ่งไปโรงเรียนมาแน่เลยเราใส่ชุดพละหรือเปล่าเอ๊ะโรงเรียนปิดนี่นา
เป็นชุด เป็นชุดของโรงเรียนค่ะชุดของสภา
อ
ตอนนี้เรียนืมหาลัย
ม ตอนเรียนมหาลัยแล้วเหรอโอ้ย
ใช่ค่ะ
มีคนบอกว่าช่วงฆาตกรพบปะแฟนคลับ
นึกว่า ดูหลงกินจันทร์หรือเปล่าครับ ดูหลง
ดูค่ะติดตามทุกตอนเลย
จริงเหรอ
คิดว่าพี่บอสเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ใช่
คิดว่าพี่เป็นฆาตกรหรือเปล่า
ก็คิดว่านะคะเพราะว่า ไปแอบไปดู spoil มาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มกับจะเปลี่ยนบทอะไรหรือเปล่า
ฆาตกรจะหลอกขนาดนี้ได้ยังไง โดนหลอกอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิคะ
อืม
ก็นั่นน่ะสิคะ
เขาหลอกคุณทุกตอนนั่นแหละอืม
ใช่ค่ะแบบ
โอ้ย
ดูแล้วแบบโอ้
จริงเหรอหนูแบบโอ้โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ใช่ แบบ มันแบบพลิกพลิกตลอดค่ะ ไม่คิดว่าจะแบบจะเป็นคนนี้แบบนี้ประมาณนี้
อืม อืมดุยเนี่ยเขาถามแล้วว่า spoil ที่ไหนเนี่ย เนี่ยคุณนี่ปล่อยเลยเนี่ยปล่อยข่าวเลยเนี่ย
อ่า
เออ
ดู spoil ในพันทิปค่ะ
เฮ้ยตายแล้วไปแก้ข่าวเลยไม่คุยแล้วเนี่ย ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
เออสวัสดีค่ะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
บ๊ายบาย
เออให้เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะโควิดนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโอ้โหเขาเรียกจากไปอย่างขัดข้อง เอางงงคือไม่ต้องงงนะเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะกดวางยังไงเราต้องกดวางแล้ว <laughs> พี่กดไม่เป็น
ไม่กดวางกดวางไม่ เออ
ครับ
หนูก็กดไม่เป็นเหมือนกันนะคะ
เอาเหรอครับ
สวัสดีค่ะ วางตรงไหนอะ
เอ้า ต่อไปจะสัญญาณจะอย่างนี้เหรอ
หนูไม่รู้ว่าวางตรงไหนอะ
ต้องกดวางเลยพี่กดไม่เป็น กดยังไงเนี่ย
วางตรงไหน
กดยังไงครับเนี่ย พี่มีแต่กดชวนคนอื่นเข้ามาไลฟ์อีกคนนึงเนี่ยแต่กดวางไม่เป็นถ้าวางไม่เป็นพี่กดคุยไปเรื่อย
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูออกจากออกเดี๋ยวออกจากไลฟ์
ๆโอเคได้ครับแล้วกลับเข้ามาดูต่อได้นะ
เดี๋ยวออกจากไลฟ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ้าว หายไปแล้วครับรายที่สอง
มีใครอยากปรึกษาปัญหาชีวิต
มีใครอยากปรึกษาปัญหาอะไรบอกมาได้นะฮะ เราจะใช้ความรู้ความสามารถอันน้อยนิด ช่วยปลอบใจท่านทำให้ท่านเครียดกว่าเดิม <laughs> ล้อเล่นทำให้สบายใจขึ้นนะคุยกับเราได้ อยากคุยไปกินไปนะครับ โอ้โห มีคน ทักมาเต็มเลยอ่ะ แต่เราแรนดอมแล้วกันนะ เราแรนดอมไปที
หมวดพบปะประชาชนเหรอคะ
่ หมวดพบปะประชาชนครับ กดยังไงเนี่ย ผมกดไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวนะ นี่แล้วกัน คุยคนเดียวได้ไหม คุยคนเดียว <laughs> รีวิวของกินเหรอ อันนี้อ้าวมีใครโทรเข้ามาครับเนี่ย เอาแล้วฮะ
หาคุณ ว่าหาคุณ
ยานขัดข้องนะฮะ
ก็ดี
อ่ะ
สวัสดีครับ
ของใครอ่ะ ไม่จ่ายเป็นแอป
โอ้โห
เฮ้ยอ่ะ
ภาพแตกมากเลยนะฮะ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
และที่สำคัญกว่านั้นคือผมกดวางไม่เป็นด้วยนะฮะกดโทรเป็นอย่างเดียว
ไม่จ่าย ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจเลย
ไม่จ่าย ไม่จ่าย
มีพญาก้าวกรองไงไม่จ่ายไม่จ่าย
โอ้ยตายแล้วบุตรไปเล่นแบบนั้น
ดวงดีพี่กินดวงดีกันเลยอ่ะ
ดีมากครับดีมาก ขอบคุณนะให้มีความสุขกันนะให้มีความสุข happy กันภาพแตกมาก ภาพแตกมากเลยฮะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วฮะทรูต้องมานะฮะ
ไม่ใช่
AIS อะไรก็ได้ครับเนี่ย ไปแล้วฮะเรียบร้อย ไม่เป็นไรฮะ
สายต่อไปขอ Wi-Fi ถึงได้ไหมคะ
สายต่อไปผมขอ Wi-Fi คุณภาพ Wi-Fi ที่ค่อนข้างถึงด้วยนะครับ เอาละฮะเรามาที่รายต่อไปนะครับคนนี้ underscore m อะไรสักอย่างนี่นะครับสวัสดีครับ
เอ้าเอ้าเอ้า
<laughs> สวัสดีครับ อ้าว ไปเสียแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัญญาณ Wi-Fi ดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ได้ดูหลงกลิ่นจันทร์อ้าวไปซะแล้วอ้าวมาแล้วสวัสดีครับ ครับผมได้ดูหลงกลิ่นจันทร์บ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะดูทุกตอนเลย
อ๋อ
พี่ใช่
ปกติแล้ว อะไรนะฮะ
พี่ค่ะถึงอินโดใช่ไหม
อะไรนะ
อะไรนะ
<laughs> อะไรนะครับ
อาศิริตาใช่ไหมคะ
อ๋อค่าสิริญญาใช่ไหม
อ๋อนึกว่าพี่อยู่ศรีธัญญาใช่ไหมคะไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ ผมฆ่าหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้นะแต่คุณต้องดูหลงกลิ่นจันทร์วันพรุ่งนี้ด้วยนะ
ดูทุกตอน
วันพุธ พรุ่งนี้วันอังคาร
อ๋อเหรอวันพุธผมดูผิด มีวันพุธวันพฤหัสด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม กินข้าวยังอะเนี่ย
อ๋อ ยัง
<laughs> ยัง <laughs> โอเคกินข้าวด้วยนะครับ 2 ทุ่มแล้วเพราะมันเคอร์ฟิวนะ
ที่บ้านมีอะไรกิน
ทางทีมงานบอกว่าที่บ้านมีอะไรกินบ้างครับ
จะไปขโมย
จะไปขโมย ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ <laughs> ฝนตกไหมครับฝนตกไหม
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่นะ โอเคโอเครักษาตัวนะ
มีอะไรจะพูดกับพี่อีกไหม
มีอะไรอยากบอกหมวดตีชัยไหมอยากบอกพี่ไหม
อยากบอกว่ารักมากๆค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่รอสัญญาณ Wi-Fi ก่อนเราต้อง repeat อีกรอบ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
ไม่อยากบอกว่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณครับ คำสมิดา
ๆค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราต้องวางนะเพราะพี่วางไม่เป็น <laughs> พี่วางไม่เป็นอ่ะ หมุนละน่าจะไปละโอเค เอาละครับ เราไปที่คนต่อไปเลยดีกว่านะฮะ ผมขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะ มีคน request มาว่าให้ ไปหาน้องไตรเหรอน้องไตรเขาว่างคุยหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองพิมพ์หาดูนะ ไตรอ่ะ ลองชวนดูอ่ะ มาไหม มาไหม มีคำถาม ไม่มา ไม่มีเหรอ นี่ก็ได้ ผมเรนดอมมาแล้วนะ
น้องตายพิมพ์ว่าผมอาบน้ำอยู่ครับ
น้องไตอาบน้ำอยู่เหรอ
รอรอ
รอได้
รออาบน้ำ
สวัสดีครับ ไม่กล้าโชว์หน้าแน่ๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแซวเล่นนะครับอย่าไปร้องเรียนผมเลยนะครับ ครับผมทุกคนดูต้องตั้งเยอะแน่คนที่คุณออกทีวีคนดูเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
โอเคค่ะ
คนนี้ก็เป็น คนที่มาเม้นผมบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย ครับ
ใช่ค่ะ
ไหนอยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้า เนี่ยเขาพิมพ์มาเต็มเลยเนี่ยว่าอยากเห็นหน้ามากเลยครับอยากเห็นหน้ามากเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอเอ้าผมไปดูใคร
แต่ไม่มี
<laughs> ตบมุกดีมากเลย เป็นไงได้ดูหลงกลิ่นจันทร์ไหมอ่ะ นี่ไงเขาพิมพ์มาแล้วขอดูหน้าหน่อยเนี่ย
ขอดูหน้าหน่อย
นี่มีคนพูดด้วยเนี่ย
มันแกงอ่ะ
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่เป็นไรผมล้อเล่นผมล้อเล่น
นี่ไงคะเห็นปะ
แต่เขาพิมพ์มาเยอะแล้วนะว่าอยากเห็นหน้านี่ไงเห็นแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคือใคร คุณคือใครผมมองไม่เห็นมองเห็นไม่ชัดมันมืดมาก
เราเคยเจอกันแล้วนะตอนงานที่ไปทำบุญอะ
ผมเจอแต่ผมก็มองไม่ชัดอยู่ดีเพราะผมไม่เห็นหน้าพี่เลย
ที่
โอเค จำได้แล้วพี่ตัวสูงๆใช่ไหม
ใช่ที่ไม่ที่ลืมเปิดเลนส์กล้องอะค่ะ
อ๋อ ตายแล้วผมต้องจำไม่ได้นะ แต่รูปโปรไฟล์พี่ใช้พลอย <laughs> พี่ใช้พลอยเป็นรูปโปรไฟล์
โอเค ใช่ เพราะว่าเป็นเมน
เออ เอาเป็นเมนเหรอครับโอ้โหตาย่แล้วฮะโอ้โหนี่พออยู่
ใช
BNK ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
<laughs>
โอเคค่ะ พี่บอส
โอเคโอเคแปลว่าอะไรครับ
คุยกับแฟนคลับ <laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะครับโควิดกักตัวอยู่บ้าน
ค่ะ ขอบคุณครับเช่นกันนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วล่ะอีกหนึ่งเอาละ ไปอาบน้ำเสร็จยัง
ลองโทรหาน้องไปอีกสักรอบ
เอาละ น้องไตร ไปเดี๋ยวนี้แหละ น้อง ไตร ผมจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าน้องจะอาบน้ำเสร็จแล้วนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาคุยกับผม ล้อเล่น งื้องื้อน้องไตงื้อน้องไตเนี่ยงื้อน้องไตกันหมดเลย ถ้าเป็นน้องบอสนะงี น้องบอสงี ใช่ไหมเป็นงานเน่าเหรอ
ใช่ มีแต่ขับไล่
น้องไตเขามีแต่ขับให้พี่บอสเขามีแต่ขับไล่
พี่บอสฆาตกร
ไม่เป็น เสียงหล่อมากโอ้เสียงบอกเสียงแบบนี้เป็นเสียงปกติครับ เชิญน้องไตรมาแจมหน่อยครับไหนค่ะ พี่ไตรเสร็จหรือยังคะ น่ารักจังเลยค่ะ นุ่งบอสอ้าวพี่ธันวาพี่ธันวามาหรือเปล่าล่ะแท็กพี่ธันวาเร็ว น้องบอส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 นี่ผมจะอ่านไปเรื่อยๆนะถ้าพิมพ์น้องบอสผมก็จะอ่านน้องบอสไปเรื่อยๆนะเนี่ย น้องบอส มันจะอยู่กิ้วเวลาพูดน้องบอส
อยากฟังพี่บอสร้องเพลงร้องเพลงไหม
อยากฟังพี่บอสร้องเพลง หมวดคือฆาตกรใช่ไหม เรียกแต่น้องไตรน้องบอสงอนแล้วสวัสดีครับ อันนี้อ่านนะผมไม่ได้พิมพ์ผมไม่ได้พูดเนี่ย เชิญคุณบีหน่อยค่ะคุณบีค่ะ
คุณบีคือใคร
คือเธอนั่นแหละค่ะ <laughs> รอพี่ไตรนะ เอารอพี่ไตรเหรอ อ่ะรอพี่ไตรรอผมก็รอนะ เนี่ยรอจนเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยจนจะเคอร์ฟิวแล้วนะไต วันนี้วันเกิดหนูนะอวยพรหน่อยค่ะขอให้มีความสุขนะคะ <laughs> เร็วจัง Happy Birthday นะครับ
เปลี่ยนฟิลเตอร์หน่อยค่ะ
สำหรับคนที่ ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ถ้าใคร เป็นวันเกิดวันนี้นะก็ขอให้มีความสุขนะครับ ใส่แว่นทั้งในละครและชีวิตจริงเลยเหรอพี่ใช่ครับนี่ลองดูสิฮะ มันแบบมันเป็นเงาแบบ สะท้อนเข้าไปเยอะมากแสดงว่าสายตาสั้นจริง เห็นไหม มันบิดมันเบี้ยวมากเห็นไหม คืออยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นแล้วนะ ใครอยากเห็นหน้าใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้ หน้าใหญ่ล้นไลฟ์มาก แว่นมันเบี้ยวนะ โอเค อย่าเป็นฆาตกรนะคะเงไม่ได้เป็น ผมบอกเลยว่าคนที่เป็นเนี่ยมันพีคกว่านี้เยอะผมพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวโดนปรับตังค์ Hey Boss CK invite me ทาปากเหรอเปล่าครับ
ไหนเปลี่ยนฟิลเตอร์หน่อย
เปลี่ยนฟิลเตอร์ก็ได้
ปากแดงเกินไป มีคนบอกว่าสั้น200ไหม
โอ้ยสายตาสั้น
ไม่น้อยไปนะคะ
น้อยไปให้ทายสั้นเท่าไหร่ ผมชอบปากแดงดีอะดูแบบ
แสดงละครมากี่เรื่องแล้ว
แสดงละครมาโหเหมือนเมื่อกี้แหละแสดงละครมา17เรื่องครับประมาณนั้น17เรื่อง17เรื่องครับ เรื่องเสาห้านี่คือเรื่องที่17ฮะ
นี่มีแฟนคลับรู้ว่าสั้น400
ไม่ถูกฮะสั้น400ยังไม่ถูกครับคุณแฮปปี้
420
แฮปปี้ฮะ420ยังไม่ถูกฮะ
450ค่ะ
450 ยังไม่ถูกฮะ500ไม่ถูกครับ ขอกำลังใจเรียนออนไลน์หน่อย สู้ๆนะครับ
ขอดูซิกแพคหน่อย
ขอดูซิกแพคมาโอ้โห
<laughs> มีแต่วันแพ็คนะคะ
ให้ ใช่อยากดูจริงหรือเปล่าเออ
อ้วน